ฉันทำเสียงเธอทำหน้าห้ามขำ
พร้อมเลยป่ะ
คือวันนี้นะคะทุกคนมาทำ
การ์ด
challenge กันเนาะใครขำมีบทลงโทษไหมวันนี้
คือ บทลงโทษอะมันยังไม่ได้คิดเลย
ยังไม่ได้คิดใช่ไหม
อยากให้มีไหมก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลงโทษคลิปหน้าแล้วกันเพราะว่าเราต้องอ่าน feedback เพื่อนๆนะครับทุกคน
ใช่ค่ะทุกคน มาพร้อมยังใครเลือกไง
เอาเลยป่ะ เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่าเล่นยังไง
อ๋ออธิบายก่อนนะคะทุกคนคือแบบว่าถ้า จะบอกไงเดียถ้าสมมติว่าโฟกัสเป็นคนทำเสียงใช่ไหมพี่พิมก็ต้องเป็นคนทำหน้าแล้วพี่พิมเนี่ยจะทำหน้ายังไงก็ได้ โอเคไหม
รอบหนึ่งใช่ไหมให้โฟกัสดูแล้วจากนั้นโฟกัสก็ต้องคิดว่าจะทำเสียงยังไง
ใช่อีกรอบหนึ่ง ใช่ให้ทุกคนให้เข้ากับหน้าที่พี่พิมทำ
แล้วโฟกัสต้องทำหน้าอีกทีหนึ่งพอรับ3 2 1 action ปุ๊บทำหน้ากายก็เริ่มทำเสียงใช่ไหม
มาใครขำแพ้มา
ไม่เป็นไรทุกคน ใครขำแพ้แค่นี้เหรอ โอเคใครขำแพ้ก็ได้ใครเริ่มก่อนยิงฉุบ คนชนะเริ่มคนชนะทำอะไร
คนชนะทำหน้าคนชนะทำหน้ายิงฉุบ
ทำหน้าหรือทำเสียง คนแพ้ ทำหน้าก่อนมาพร้อมนะห้ามขำนะพี่กับโฟกัสห้ามขำไว้นะ มาทุกคนเมื่อกี้ผมปล่อยยิงฉุบชนะนะครับทุกคนครับและนี่ก็คือค้อน
มา
1,000 ตันนะครับนั่นคือ
บทลงโทษของเรา
ใครขำแบบหลุดไปเลยก็คือโดนตีหัวนะครับคุณผู้ชมครับผม
ใช่ค่ะทุกคน
มาพร้อมนะยินทำหน้าก่อน
ขำแน่เลย พี่ทำหน้าก่อน
ยินทำหน้าอย่างนี้กัน
โอ้ย ฮะเอาใหม่ดูไม่ทัน อ่ะ
พร้อมนะ
หลบหน้าหลบหน้า
โอเคพร้อม
หนึ่งสองสามฮัลโหล ฮัลโหล ได้เยอะ ได้ไหม
ได้
เชียวเชียวเชียวทำอะไรต่อดีอะ
อย่าให้โฟกัสต่อไปตามโฟกัสก็ทำดีกว่า
เอาละ หนึ่งสองสาม สาม
โอเคพร้อมพร้อม
หนึ่งสองสาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเป็นเสียง
เสียงไงไม่ขำ
มา
ก็ได้อยู่นะ
พี่ทำต่อเลย
ไปตาพี่มา
ต่อไปต่อเลย
โอเคโอเค โอเคนะ พร้อมพร้อม
หนึ่งสองสามโอ้ยโอ้ยแหละ เชียว
ไม่ชิวนะได้อยู่ เราไปอะไรตามโฟกัส
ต่อกันต่อกัน มา หนึ่งสองสาม
เอาดูหน้ากันก่อนเอาไป เอาไป อะไรนะ
เหมือนเดิมไหมนะหนึ่งสองสาม
โอเค
เมื่อกี้คือเสียงขำหรือเปล่า
ไอ้ทำใช่
ไม่ใช่เสียงขำใช่ไหม มา
ยากอยู่นะ
ตอนนี้คือยังไม่มีใครขำนะคะทุกคนยังไม่มีใครสามารถทำให้ใครขำได้ มาต่อเลยเอ้ยคลิปนี้อาจจะมีใครขำก็ได้
ทำอย่างนี้กัน พร้อมนะ หนึ่งสองไป ไง
น่ะ
พร้อม
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้
ใช่ไหม
นี่ว่ากัน อ่อนเกิน
โฟกัส
พร้อม
ทำอะไรอ่ะ
ไป
อะไร
อ่ะ
หนึ่งสองสาม เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยหลุดครับเรียบร้อย
เปิดตัว เปิดตัว
ตาใครเนี่ย
ตาฟิล์ม
แล้วพี่ทำหน้า
ตาฟิล์มเหรอ
อุ้ย
อันนี้ขำนะ
เมื่อกี้มีเสียงเมื่อกี้มีอะไรออกมานิดหน่อย
ตีผมเนี่ยตีผมเนี่ย ตีนะตีนะ
มาค่ะทุกคนมาต่อกันดีกว่า
ไปค่ะ
ทำหน้า
โอเค
มา
ได้
หนึ่งอ่ะลองทำหน้ากันนะ
น่าดูกัน
หนึ่งสองสาม
โอเค
เอ้ยไปทำหน้า ลืม
เฮ้ยหลุดคู่ไหมเนี่ย
เอ้า
ขำ
ยังไม่แกะยังไม่ได้เริ่มเกม
โอเค
อ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะหนึ่งสองสาม
อุ้ยอ๋อ ผมผิดคำผิดคำ
อ๋อผิดคำผิดคำไม่เป็นไร
โอเค
ต่อเลย
โอเค
ดูหน้า
พร้อมนะ
สองรอบ
ใช่
อ่ะมา
พร้อม
หนึ่งสองสามโอ้เลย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  อ๋อโทษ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 อ๋ออย่างงี้โอ้ใช่ไหมโอเคหนึ่งสองสามโอ้ละละละอู้โอ้ละละละอู้
ก็อยู่
มา
ตามกันตามกัน
หนึ่งสองสาม เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยเนาะ ได้หนึ่งสองสาม
อะไรนะคอยดี โอเคได้แล้ว
หนึ่งสองสาม เออไหวไหม
ได้อยู่
ได้อยู่นะคะทุกคนมาต่อเลย
ได้เลย ต่อไปของฟิล์มนะ นี่
อ่ะหนึ่งสองสาม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขา โอ๊ย อุ้ยไม่ตรงเลย
เบิร์นเลยนะ
อ่ะมาต่อเลย
ต่อไปตาโฟกัสนะ
หนึ่งสองสาม
อีกแล้วเหรอ
เออเนาะเหมือนเดิมเลย
เปลี่ยนคำใหม่ดีมีสระอาสระอีสระอือสระอำอะไรเยอะแยะ
เหมือนเดิม คิดไม่ออกแล้วอ่ะ
อ่ะภาคพี่พีไม่ทันดีกว่าภาคพี่พีดีกว่าพี่พีน่าจะมีคำเยอะ
ได้ดิ
อ่ะมาพี่พีตามมา
โอเค โอเค
หนึ่งสองสามโอ้ยอย่า
โอเค
ขำไหม
ขำ
ขำนะเรียบร้อย
โอ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อไม่หยุดไม่หยุด
โอเคโอเค
มาต่อเลยหนึ่งสองสาม
อ่ะ
ยาก
หนึ่งสองสาม
อืม
มันเสียงเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ฮะ
ไม่เป็นไรได้อยู่
อ่ะขออีกครับขออีกได้ขอได้ดิ โอเค
หนึ่งสองสาม
เออมินิมอลมาแบบมินิมอล
ขออีกขออีกขออีก
อีกที
ขออีกได้เลยขออีกได้
อันใหม่ไหม อ่ะหนึ่งสองสาม
โอเค
หนึ่งสองสาม
อ่ะไหวไหมไม่ไหวแล้วมั้ง
ฮะ
เหนื่อยแล้วมั้ง
มา
เหนื่อยไหม
เราจะแถมคนดูนะเหนื่อยแล้วแต่เราจะแถมคนดูนะยิงฉุบตบยิงฉุบตีหัวครั้งเดียว
อ่ะมา
เรายิงฉุบ โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับทุกคนวันนี้ ลองเอาไปเล่นดูครับวันนี้เรามาเล่นใน YouTube โอ้โหอย่างยาวอย่างมันไม่รู้ว่าทุกคนสนุกหรือเปล่าแต่ว่า ชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
ใช่กดค้อน ไปเลยครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน